จากม่วนอกม่วนใจนะครับจะพาไปดูของท้องถิ่นที่จังหวัดตากกันบ้างนะครับซึ่งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับก็ได้มีการเปิดงานนะครับกล้วยน้ำว้ารักถิ่น Tak Banana Fest 2025 ครับ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอดชั้น 2 อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดงาน Tak Banana Fest 2025 นะครับโดยมีพาณิชย์จังหวัดตากหัวหน้าชุดโครงการวิจัยนะครับการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายกล้วยน้ำว้ารักถิ่นหัวหน้าส่วนราชการคณะวิจัยโครงการกล้วยน้ำว้ารักถิ่นนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเกษตรกรนะครับแล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะครับเครือข่ายผู้ปลูกกล้วยน้ำว้าจังหวัดตากและจังหวัดสุโขทัยนะครับก็เข้าร่วมงานเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับการสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายกล้วยน้ำว้ารักถิ่นจังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยอีกทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับแล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาศักยภาพในห่วงโซ่คุณค่าการผลิตนะครับแล้วก็การแปรรูปแล้วก็การตลาดกล้วยน้ำว้าคุณภาพดีด้วยครับ
กิจกรรมภายในงานค่ะก็ประกอบไปด้วยการประกวดกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องตากของดีจังหวัดตาก ซึ่งผู้ชนะเลิศลำดับที่ 1 ก็ได้แก่คุณรัชนีวรรณอินทโกตรวมไปถึงมีกิจกรรมชมชิมช็อปนิทรรศการสินค้าเกษตร กล้วยน้ำว้าและผลิตภัณฑ์คลัสเตอร์กล้วยน้ำว้ารักถิ่น Tak Banana Fest 2025 การเสวนาเตรียมตัวอย่างไรเพื่อขึ้นทะเบียน GI กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องตาก กิจกรรม Demonstration ค่ะการขยายพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์ดี และการตัดแต่งกล้วยน้ำว้าคุณภาพดีมูลค่าสูง เวิร์กช็อปถ่ายภาพด้วยมือถือแบบมืออาชีพ เพื่อสร้างคอนเทนต์สื่อสารแบรนด์และตลาดออนไลน์ รวมไปถึงการแข่งขันกินกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องตากแสนสนุก อร่อยและก็สุขภาพดีด้วยนั่นเองค่ะ